กูไม่ได้เฮียมันก็ไอเฮียแต่ตอนนี้แม่มึงกลัวปูกูถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโก๋นัยRacing หรือว่าโก๋นัยบรรลัยยนต์นะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีสวิวอีกแล้วนะครับผมทุกคนหลังจากที่เราไม่ค่อยได้รีสวิวมานานนะครับผมทุกคนวันนี้ก็จะมารีสวิวให้ทุกคนดูเซอร์ปิโก้นะครับผมเซอร์ปิโก้ทรงซิ่งนะครับผมทุกคนก็คือวันนี้มีเวลาว่างทุกคนเอาง่ายๆคือกูว่างไม่มีอะไรทำก็เลยมาถ่ายคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมหลังจากคลิปที่เราโดนจับไปเมื่อประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมทุกคนก็ได้ทำการย้ายเครื่องมาใส่เซอร์ปิโก้นะครับผม KR ไอ้วิเตอร์ตำรวจคันนั้นก็โดนจับไปก็เลยมันคงไม่หมาแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็โดนจับอีกก็เลยย้ายเครื่องจากวิเตอร์มาใส่เซอร์ปิโก้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงไป นี่นะครับผมก็จะเป็นคันนี้นะครับผมทุกคน เป็นไง เสร็จแล้วก็สวยนะผมว่า อันนี้พอดีเจ้าของรถอยู่พอดีกำลังเช็ดงองแงกๆเลยนะครับผม คันนี้หมดไปกี่บาทแล้วช่าง
แค่ย้ายเหรอ
ไม่เอาเฉพาะที่ไม่รวมทำเครื่องนะเอาเฉพาะที่ขึ้นใหม่เนี่ยทั้งคันเนี่ย
หลายหมื่นเนาะ
อย่าส่ายหัวสิ เอาถ้าคาร์บอนทั้งคันตีไปเท่าไหร่เอาตีไปประมาณกี่หมื่นเนาะ
แค่คาร์บอนก็ประมาณ6,000นะมั้ง
คาร์บอน 6,000 ทั้งคันเนี่ย
ทำเองนะ
ทำเองแต่ถ้าจ้างเขาเนี่ยประมาณกี่หมื่นเนาะ
น่าจะเกือบ20,000มั้ง
จริงเหรอ
ลายเนี้ยเพราะว่าแค่เนี้ยก็ขายเป็นกำแล้วไอ้เมทัลเล็กแดงอ่ะ
ไอ้ฟอสแดงเนี่ย ผู้ยังแพงขนาดนั้นเลยวะ
มันไม่ใช่ลายธรรมดา
อันนี้เขาเรียกว่าลายหินอ่อนใช่ไหม
ใช่
<coughs> โอเคเดี๋ยวผมจะมาไล่อะไรให้คร่าวๆให้ฟังนะคันนี้ก็เพิ่งยกขึ้นได้ประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับผมเพิ่งเสร็จไปแล้วก็ติดสติกเกอร์ไปนะครับผมอันนี้สติกเกอร์ก็สั่งทำพิเศษเนาะตอนนี้ทำมากี่บาทอะสติกเกอร์
300 กว่าบาท
4 แผ่น
4 แผ่น 5 แผ่น
นี่นะครับผมสติกเกอร์300 กว่าบาททุกคนแผงคอ V เล็กนะครับผมแผงคอ V เล็กแฮนด์ SRX นะครับผมทุกคนแล้วก็แผงคอล่างก็จะเป็นมีเนียม เห็นไหมทุกคนแผงคอล่างมีเนียมนะครับผมโช้ค โซนิกนะครับผม ปั๊มก็เป็น สวิตไอ้ปั๊มเป็น ชูวิเตอร์ ไอ้จานมาชูวิเตอร์ปั๊มเป็นเขาเรียกว่าอะไรปากข้างข้างโลโก้เล็กนะครับผมแท้นะครับผมตัวนี้แล้วก็จะเป็นสายเอิญหรือเปล่าวะน่าจะสายเอิญเลยแล้วก็บางโครงก็เป็นบางโครงโซนิก หุ้มคาร์บอนฟอสแดงนะครับผมโครงเนี่ยก็คือโครงเนี่ยจะย่อโครงไม่พอแล้วก็ย่อให้มันแคบลงเลยนะครับผมทุกคน โครงเนี่ยคือย่อให้มันแคบสมมติว่าโครงมันห่างประมาณสัก20 เซนใช่ไหมเราย่อให้มันแคบลงประมาณ15 เซนนะครับผมทุกคนแล้วก็หน้ากากก็ย่อลงให้มันเล็กลงด้วยปกติมันจะใหญ่เนาะปกติมันจะใหญ่แล้วทีนี้เราย่อให้มันแคบลงนะครับผมข้างหลังก็คือย่อทั้งคันอะทุกคนข้างหลังปกติมันจะกว้างใช่ไหมล่ะเนี่ยข้างหลังก็จะกว้างอันนี้ก็ย่อให้มันเล็กลงนะครับผมเพื่อที่จะเข้ากับรับกับโครงนะครับผมทุกคน เป็นไง ความคิดเขาล้วนๆไม่เกี่ยวกับผมส่วนท่อก็จะเป็นท่อเล็กนะครับผมเล็กเมืองนนท์ออกซ้ายไม่ยายรักนะครับผมทุกคน นี่ สวิงอาร์มก็จะเป็นของดำคลองเตยดุมของอะไรดำคลองเตยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อแต่ลื่นนะ ล้อลื่นจัด ส่วนโช้คหลังก็จะเป็นแก๊สสีนะครับผมทุกคนนี่โช้คหลังเป็นแก๊สซี่มันก็จะนอนๆหน่อยเนาะทุกคนเห็นไหมโช้คมันที่ทำไมมันนอนอย่างวะ เพราะว่าเขาย่อโครงให้มันเล็กลงแล้วก็ไม่มีที่เชื่อมนะครับผมก็เลยต้องย้ายหูเชื่อมมาเชื่อมไว้ตรงนี้แต่โช้คมันก็นอนอย่างนี้ทีนี้ เบาะก็ประมาณ 2,000 กว่าบาท ของช่างอะไรเนี่ย ช่างเปียกนะครับผม
นั่งเขียด
ฮะ
เหี้ย
ช่างเขียด โอเคช่างเขียดโอเค อันนี้ก็จะเป็นมีเนียมนะโครงเป็นโครงมีเนียมนะครับผมโครงข้างล่างเป็นมีเนียม ส่วนเปียท้ายก็เป็นมีเนียมนะครับผม มีเนียมแล้วก็ตัดย่อลงอีกเพื่อที่จะให้ตูดมันเตี้ยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูทรงข้างหลัง เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะมีถึง 4-5 หมื่นไหม เฉพาะ body เอาพวกนี้ก็ตอบก็ได้เอา
คิดไม่ถูกไงเยอะจัด
โครงเท่าไหร่
คงก็ 16,000แล้ว
16,000
โครง 16,000 ชุดสีอ่ะ
ชุดสี่ก็ประมาณ 8,000นะ
8,000 ถังน้ำมัน
เออว่ะเนาะ
อะไร 4,000
5,000 ไป
5,000 อันนี้ก็เป็นเฉพาะโครงกับถังน้ำมันก็เป็น 11,000 11,000 บวก 8,000 เป็น
อะไร
29,000
โครงกระถางน้ำมัน
เออ
จะเป็น11,000ได้ไง
เอ้ย 21,100
เออ
โครงกับถังน้ำมันเป็น 21,100 นะครับผมทุกคนแล้วก็เปลือกอีก 8,000 เป็น 29,000
อีก2,000บอกอีก2,000
เบาะอีก 2,000 เป็น
40,000
31,000 31,000 สวิงอาร์มอีกประมาณตีไป 1,500 ใช่ปะ
325
325ท่ออีก
ต่อ7,500
ท่อ 7,500 เป็นเท่าไหร่แล้ว325บวก 7,500
ทำไม่เคยนับอ่ะ
40,000 พอดี
40,000 โอ้โหแค่นี้ก็
อืม
40,000 แล้วยังไม่รวมอักเซสซอรี่อะไรอีกนั่นแหละแผงโครงแผงคอ แผงคอก็เท่าไหร่วะข้างบนน่าจะแพงกว่า
จำไม่ได้แล้ว
ข้างบนน่าจะมีประมาณ 1,400 เนาะ ข้างล่างประมาณ 700
อืม
โอ้ไปคิดเอาเองทุกคนไปนับเอาเอง พวกล้อพวกอะไรอีกโอ้น่าจะมี
ราคา60,000
6-7 หมื่นอะขึ้นทรงนี้นะครับผม
น่าเชื่อ ถ้าไม่นับ
ยังไม่รวมคาร์บอนอีกนะเนี่ยที่เราไล่มาเนี่ย คาร์บอนอีกตีไปประมาณ 6,000 โอ้ 80,000 น่าจะมี 80,000 นะครับผมทุกคนขึ้นทรงเนี้ย ทุกคนยังงงเฮ้ยมึงใส่ปั๊มเฮียอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นปั๊มสเต็ปนะครับผมทุกคน
ปั๊มนอกปั๊มนอก
ซูซูกิสเต็ปนะครับผมทุกคนเนี่ย นี่ปั๊มซูซูกิสเต็ป แล้วก็จะเป็นหุ้มคาร์บอนหมดเลย อันนี้ก็หุ้มคาร์บอนแท้นะไม่ใช่คาร์บอนเทียมนะ อันนี้ประกับ อะไรวะ KLX
อืม
ประกับ KLX นะครับผมส่วนมือคลัตช์ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ NSR นะครับผม ก็หุ้มคาร์บอนเหมือนกัน แต่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งหุ้มยันจุกลมอะ จุกลมก็หุ้มคาร์บอนนะครับผม โอเคส่วนเครื่องก็จะเป็นลูก59ชัก 0.8 คาบูใหญ่นะครับผม เอากล้องไม่โฟกัสนี่สเต็ป59ชัก 0.8 คาบูใหญ่กล่องไฟ ของใครวะ
ช่างรัก
ช่างรักนะครับผมกล่องไฟช่างรักแล้วก็ ส่วนสีก็จะเป็นของช่างอาร์มนะครับผม คนเล่นหีนะครับผม <laughs> ของคนเล่นสี ว่าน้ำก็เป็นว่าน้ำมีเนียมนะครับผมท่อซ้ายไม่ใหญ่รักแล้วก็เจียโยงก็จะเป็นหนุ่ยและซิ่งนะครับผมแล้วก็ใส่ตัวเยื้องเจียโยงเนาะ แล้วก็มาดูล้อกันทีนี้ล้อก็จะเป็นเอสตองนะครับผม นี่เอสตองข้างหน้า17หลัง18นะครับผมข้างหน้า 1.2 ข้างหลังก็ 1.2 นะครับผมทุกคน เป็นยางโฟร้อยเนาะ ตอนนี้เลยเป็น 2250หน้า
หน้า 1.1 ป่าวะ
1.1 เหรอ
หลัง 1.2 ป่ะ
ไหนวะมันบอกตรงไหนวะ ไม่มีบอก 1.1 หรือ 1.2 เลยทุกคน ส่วนยางหน้าก็จะเป็น เบอร์200นะครับผม ยางหน้าเบอร์200ส่วนเครื่องก็จบที่ช่างคิดนะครับผมคิดไหนวะ รู้จักแล้วจะโอนเอง นี่ครับผมทุกคนก็จะประมาณคร่าวๆประมาณนี้ ล้อหลังก็เป็นดุมแดดนะครับผม อันนี้คันนี้ไม่มีปั๊มนะครับผมไม่มีปั๊มน้ำนะครับผมอันนี้ก็ใช้ปั๊มน้ำในเครื่องเอาปกติรถซิ่งเขาจะเปลี่ยนปั๊มน้ำกันเนาะแต่คันนี้ไม่ต้องเฮ้ยช่างศักดิ์น็อตหาย
ครับแล้ว
น็อตแทนเครื่องหายตัวนึง
เอาหายไปไหนวะ
ได้เบา
นี่คาบูก็จะเป็นคาบูใหญ่นะครับผมคาบูแท้ เดิมๆเลย แต่โครงเนี่ยมัน โคตรเล็กทุกคนโครง อันนี้ก็จัดสภาพใหม่หมดเลยนะครับผมทุกคนขยับให้มันเตี้ยมันคล้ายๆกับมันเตี้ยนะแต่มันไม่เตี้ยนะครับผมทุกคนท่อห่างจากพื้นประมาณเนี่ยประมาณ4นิ้วท่อห่างจากพื้น4นิ้วสอดได้เลยพอเอาลงแล้วจะประมาณนี้นะครับผมทุกคนอันนี้ตาฟังเสียงได้ไหมเนี่ยให้ฟังเสียงน้อยอยากฟังเสียงท่อซ้ายไม่ใหญ่รักอันนี้เปลือกก็ตัดกันเองเลยนะครับผมอันนี้มารีวิวให้ดูแบบชิวๆ ยังไง ท่อซ้ายไม่ใหญ่รัก เสียงก็โอเคนะเสียง น่าจะเสียงข้อเวียงไหมเนี่ย แก๊ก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  เสียงขบวน
ครับ
เหรอ ส่งโคตรได้อะทุกคน ถ้าอยู่กับผมนี่ไม่น่าเกิน3 วัน น่าจะพังอะ ถ้าเกิน3 วันจะพังแน่คันนี้ เอาเถอะดับเถอะ เฮ้ย มันคือตัวอะไรบ้างเนี่ยอันนี้คืออะไร
แบต
แบตเตอรี่อันนี้ล่ะ อุณหภูมิแล้วตัวเนี้ย
ไอ หมดรอบ
อ๋อมีวัดรอบด้วย ทำไมไม่ใส่ไอ้นี่
มันยังไม่เสร็จไง
อ๋อรอแผงหน้าอีกอะคริลิกมาอีกเจาะใส่อีก
เผื่อแผ่นเนียม
ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับผมทุกคนกุญแจดูกุญแจ กุญแจก็ยังเป็นคาร์บอนนะทุกคน
เอ้ยน็อต
คาร์บอนทุกอย่างคนก็คาร์บอนดู คนก็หุ้มคาร์บอนนะครับผม
เกมแล้วน็อตหาย
หุ้มคาร์บอนยันหัวนะครับผมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะให้เจ้าของรถไป test ให้ดูผมไม่ขับหรอกผมคิดว่าน่าจะไม่ขนามือผมหรอกทุกคน
ปัง
<laughs>
ปังแน่นอน
ก็คือ ไม่มีใครให้ผมกล้าจับรถอะทุกคนเอาคิดเอาถ้าขนาดเอาคิดเอาอย่างนั้นเลยคือไม่มีใครให้ผมจับรถอะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋นัย Racing ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป
กูไม่ได้เฮี้ยมันก็ไอหีบแต่ตอนนี้เมียมึงกลัวกูก็ถือ AK47 อย่ามาดื้อกูไม่อยากทำกะหรี่เจ็บแต่ก็เสร็จจะพาไปแดกว่ามีเป็ดเป็นคนซาดิสแต่ผมไม่ใช่ criminal สมองผิดปกติมันเกิดมาจาก chemical ถ้าเกิดผมทำคุณปวดจนทนไม่ไหวผม